อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงครึ่งนิดๆนะครับ นี่ ไม้รากแก้ว ไม้เพาะเมล็ดนี่ ดู ดู ดูสี ดูสี กลีบดอกนี่ สวยมากเลยนะ ดูดิ ดู นะครับ เป็นสามชั้น นะครับ เป็นสามชั้น นี่ สองชั้นก็มีนะ สองชั้นก็มี สามชั้นก็มีนี่ สามชั้น นะครับ มันเป็นไม้รากแก้วที่ไม้เพาะเมล็ดนะครับ เพราะนั้นมันไม่มีอะไรเสถียร มันก็ต้องแล้วแต่ตัวเขา อันนี้สวย นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวดอกใหญ่นี่ ดอกเริ่มโรยละ นี่เดี๋ยวพอตอนดอกหมดเนี่ย บางตัวจะยกขึ้นใส่กระถางสองปี๊บแล้วนะ เพราะโขดเขาใหญ่มาก อยู่อย่างเงี้ยไม่เคยทำอะไรเลย ก็คือตั้งแต่กระถางแปดนิ้วก็เอามาลงนี่ก็คือไม่เคยยกไม่เคยอะไรสองปีกว่าละ ได้เวลาแล้วแหละ เพราะตอนนั้นเคยถอนไปให้ลูกค้าใช่ไหม ถอนออกมานี่โขดเขาอะกระถางปี๊บก็โขดรากเขาเต็มปี๊บอะนะครับ ข้างบนดูไม่มีอะไรแต่ถอนออกมานี่โขดรากเต็มปี๊บ ส่งเจ้าเจ้าไหนก็ไม่รู้ บางตัวจำไม่ได้ที่ซื้อไปสามต้นน่ะ นั่นน่ะนะครับ ก็คือดูอย่างเงี้ยดูเหมือนมันเล็กๆอะแต่ว่านี่มันไปเบ่งอยู่ข้างล่างหมดเลยนะครับ เนี่ยดูดิ รากโขดเต็มเต็มกระถางปี๊บนะครับ เพราะนั้นก็คือเดี๋ยวหมดดอกรอบนี้บางตัวก็จะเอาไปขึ้นกระถางสองปี๊บแล้ว นะครับ ก็ราคาก็ไม่ใช่ราคานี้แล้วนะนะครับ อันนี้เราก็ต้องพูดกันตรงไปตรงมานะครับ ไม่ไม่มีแบบว่า โอ้ยไปขึ้นกระถางสองปี๊บแล้วต้นนี้นี่จำได้ราคาเดิมสิมันไม่ไม่ไม่นะครับถ้าไม้ขยับไซส์แล้วก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งก็ทำอย่างนี้มาตลอด ต้นเจ็ดก็สวย ต้นนี้ดอกสวย ต้นนี้คือแบบ มันไม่ใช่ขาวโบ๊ะนะ มันเป็นขาวอมเหลืองเห็นไหมแล้วมีชมพูแต้มๆเนี่ยเหมือนเราสลัดสีผู้กันใส่ นะครับ แล้วสีขาวก็จะเป็นขาวแบบ เนี่ยดูดิ นะครับ อันนี้ก็สวย นี่ต้นที่หกนะครับ ต้นที่หก เจ็ดสามแล้วก็ต้นที่หนึ่งก็ยังอยู่นะครับ นี่เป็นชมพูขอบขอบ สวย อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ ใครรับทั้งสี่ต้นนี้บางตัวก็ลดให้พันหนึ่งนะครับ ส่งฟรีด้วยนะครับ ก็คือใครจะเอาก็เอา ใครไม่เอาก็ไม่เป็นไร นะครับ แล้วก็มีโป๊ยเซียน โป๊ยเซียนยังอยู่นะ นี่ชุดชมพูล้วน หกต้นนะ ให้หกต้น ขอห้าร้อยค่าส่งทั้งกระถางก็หนึ่งร้อยนี่ ชมพูล้วน ขาว แดง เหลือง ยังอยู่นะ แล้วก็คะเขานะครับ คละก็เนี่ย นะครับหกต้นก็หกสีหกแบบหกอย่างนะครับไป ใครชอบก็หกต้น ห้าร้อยค่าส่งทั้งกระถางก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ ส่ง อี เอ็ม เอส นะทั้งกระถางด้วย นะครับ เอาที่ยังอยู่ เอาที่ยังอยู่หน้าวัง ระหว่างต้นนี้นะครับพันหนึ่งค่าส่งหนึ่งร้อยโอ้ดูมาฟอร์มมาดีเลยเห็นไหม นะครับไม้พอเลี้ยงใส่กระถางก้นลึกกับฟอร์มมาดีนะครับไม้มันต้องขยับบ้างอะไรบ้างนะครับนี่ ไอ้พวกนี้บ้านนาพวกนี้มึงโตไม่ขายแล้วนะเดี๋ยวมึงโตจะเอาขึ้นกระถางสองปี๊บหมดเลย นะครับเนี่ยมึงโตไม่ขายแล้วนะ เนี่ยต้นที่สิบสองนี่ก็สวยใครจะเอาก็เอาก่อนอ่ะวันนี้สิ้นสุดวันคืนวันอาทิตย์มึงโตก็ไม่แล้วนะมึงโตทยอยเนี่ยน้องเขาเอาทยอยขึ้นกระถางสองปี๊บแล้วเนี่ยไปหมดละ นะครับเพราะว่ารากมันเต็มเนี่ยถอนออกมาแล้วเนี่ยข้างล่างไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ยดูดิ เครื่องปลูกแทบไม่มีอะไรเลยนะครับมีแต่รากเต็มเนี่ยไปขึ้นสองปี๊บได้แล้วนะครับ ก็ เนี่ย มีต้นที่เท่าไหร่เนี่ยต้นเนี้ยเนี่ยต้นที่แปดเนี่ยต้นที่สิบเจ็ดเนี่ยต้นที่สิบสองสิบสามสิบสี่เอ้ยสิบเอ็ดสิบเอ็ดเนี่ย พวกเนี้ยรากเต็มกระถางนะครับดูดิเนี่ยเครื่องปลูกมันหมด เนี่ยดูดิ รากเต็มมากเนี่ยดูดิเนี่ยดูดิขยับนี่นี่นี่ดูดิ รากเต็มนะครับต้องไปขึ้นกระถางสองปี๊บแล้วไม่ไม่เลี้ยงกระถางก้นตื้นแล้วนะครับโตช้าไม่พอแล้วก็ไม้ ไม้ต้องรดน้ำบ่อยแล้วไม้กิ่งก้านใบมาไม่ดีอ่ะมันร้อน นี้ของลุงนิดอ่ะยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยหญ้าขึ้นแล้วนะครับดอกก็มามาโรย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 หายหายตามนั้นนะครับ ต้นนี้ยังอยู่นะ นี่เป็นบัวชมพูกับระฆังทองสองสี นะครับนี่โคตรสวยใช้ได้นะครับไม้ ยักษ์ญี่ปุ่นทรงสูงกระถางหกปี๊บ นะครับอันนี้เป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นตอดิบเลยนะครับบางโตขายตอดิบอันนี้ดอกนี้ ครับสวยดอกใหญ่ดี นะครับนี่ขาย สามพัน กระถางหกปี๊บดูโคตรสวย นะครับตอนแรกเสียบแดงพญาเพิ่มทรัพย์แล้วมันไม่ติด สองสาม กิ่งมั้งบางโตก็เลยดึงออกหมดเลยนะครับทำตอดิบบ้างจะได้จะได้เห็นว่าเออตอดิบจริงๆอ่ะทรงมันใหญ่มาก นะครับอันนี้ตัดไปเยอะเนี่ยเห็นป่ะพุ่มเขาแตกดีมากนะครับในตอดิบ นะครับพอมาเสียบ ใส่ไม้สีเขาจะไม่ค่อยรับนะครับกว่าจะรับได้แต่พอเขารับได้กลืนได้กลืนกิ่งได้แล้วสวยเลย นี่ม่วงดำ ม่วงไต้หวันม่วงไต้หวัน นี่ต้นนี้ขอสี่พันนี่แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ยังอยู่นะไม้ทำหน้าใหญ่ๆนี่จัดทรงแต่งนี่สอง สี่หกอันนี้หกกิ่ง นี่หกกิ่งสวย นี่หน้าใหญ่ใจโตใครชอบก็เอาไปขอเจ็ดพันนะครับค่าส่งก็ เอามาสามร้อยนะครับนี่แดงอุดมทรัพย์ไม้ดอกแรกนะยังไม่ได้ตัดทดเลยนะครับไม้เพิ่งเสร็จแล้วก็เอามาเลยครับแต่งเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยเปิดหน้าใหญ่ๆนะครับ แล้วก็อันนี้พี่จิมจิมเอาไปแล้วนะครับ อ้อไม้ไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเดี๋ยวต้องบอกลูกค้าก่อนเดี๋ยวเอานี้ขึ้นก่อน แป๊บนึง อ่ะ โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์ ไม้ไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วตรงนี้ก็ยังมีอีกหกต้นนะครับหกต้นนี้ยังยังไม่มีลูกค้าเจ้าไหนรับนะนี่หกต้นนี้ หกต้นนี้ขอ สองพันสี่ร้อย เนาะนี่มีขาวตัวนี้ดอกใหม่แล้วก็ เอ่อชมพูห่อซับแดงอุดมทรัพย์ต้นที่สิบแปดแล้วก็ต้นที่หกอันนี้ดอกจำไม่ได้นี่ไปดูในคลิปแล้วกัน ต้นที่สี่นิลการแล้วก็ต้นที่หนึ่งนะครับม่วง ม่วงศักดาหรือม่วงจินดานี่หกต้นนี้ ก็ต้นละห้าร้อยใช่ไหมสามต้นพันสองสองชุดก็สองพันสี่ นะครับ จัดโปรโมชั่นนะครับ สองพันสี่ส่งฟรีแถมต้นดอกขาวทั้งต้นนี้ให้อีกต้นหนึ่ง นะครับนี่สองพันสี่แถมต้นดอกขาวนี้ส่งฟรีด้วย นะครับอุ้ยนี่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 สามตัวเลย เนี่ยอยู่ใกล้มากเห็นป่ะเขาไม่ได้หนีไปไหนก็อยู่กับบางตัวอย่างนี้แหละ นะครับไม่ได้หนีไปไหนแล้วส่วนอันนี้ก็สงสัยไปหากินมั้งนี่มีแต่รัง ต้นนี้ที่บางโตโพสโพสเป็นโพสเนี่ยในใน YouTube ใน Facebook ใน Facebook เนี่ย นะครับมีแต่รังแต่ตัวตอนกลางคืนอยู่ตอนกลางวันไม่รู้ไปไหนละบินไปไหน เนี่ยนกนกเขาไม่ได้กลัวบางตัวนะเขาก็อยู่อย่างเงี้ยแหละนะครับมันชินมันอยู่ด้วยกันทุกวันเนี่ยดูดิ เนี่ย นะครับแล้วก็มีนี่ อันนี้สามต้นพันเนาะหกต้นสองพันนะครับส่งฟรีแถมอีกต้นหนึ่งนี่ก็ยังอยู่นะ นะครับ อันนี้ก็นิลการต้นนี้พันหนึ่งต้นนี้ขอห้าร้อยใบด่างหินอ่อนนะครับพันห้า นะครับพันห้าบางโตขอพันสามส่งฟรีนะครับใครจะเอาทักมาอันนี้ แล้วก็ไม้เหมา เต็มไซส์นะครับไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเต็มไซส์นี่ สิบต้นสามพันนะครับขอค่าส่งสามร้อยนะครับเต็มไซส์เต็มไซส์ไซส์ใหญ่แล้วก็มีสามต้นนี้สามต้นพันส่งฟรีนะครับนี่อันนู้นเป็น เอ่อกิ่งของตอนะครับแต่ลีลากินขาดนะครับอันนี้เป็นแดงดอกใหญ่แล้วอันนี้เป็นนี่แดงตัวนี้ สวยใช้ได้เนาะนี่สามต้นพันส่งฟรี นะครับไม้ไซส์ต้นละสี่ร้อยนี่ดอกมาไม่ค่อยพราวนะครับอากาศสวิง แล้วก็ อ้าหกต้นห้าร้อยอันนี้ยังอยู่นะนี่หกต้นห้าร้อยชุดนี้ยังอยู่นะครับ แล้วก็นี่ไม้แฝดสี่ต้นนี้ก็ยังอยู่นะห้าร้อยเหมือนกันค่าส่งก็หกสิบบาทส่งทั้งกระถางก็ร้อยหนึ่งหรือใครจะสั่งเป็นไม้เหมาก็นี่สิบสามต้นพัน ดอกก็ทยอยทยอยมาแล้วแหละนะครับนี่สิบสามอ๋อมีของพี่ มีของพี่อะไรอ่ะเอาม่วงด้วยเดี๋ยวมึงโตจัดให้เจ้านั้นก่อนสิบสามต้นพันเดี๋ยว มีมีอีกสองชุดเนาะ นะครับเดี๋ยวมึงโตจะจัดให้ลูกค้าเจ้าอีกเจ้าหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก อ๋ออันนี้ สามต้นนี้ไม่เกี่ยวกับต้นนี้นะอึ๊บอ่านี่ นี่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 สามต้นนี้สวยมากกระถางใส่กระถางสิบหกนะนี่มีเหลืองตัวนี้ นะครับแล้วก็มีนี่ไอไอเนี่ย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 มาแล้วมาแล้วนะครับนี่ สวย อันนี้นะครับแล้วก็มีชมพูตัวนี้นี่ สามต้นนี้ขอพันสองนะครับสามต้นนี้ขอพันสองค่าส่งหนึ่งร้อยใช่ไหม แล้วก็ลูกไม้ลูกไม้ดอกชมพูที่สามเฉดนี่พี่นาพี่ณรงค์ก็รับไปแล้วนะครับนี่ นะครับพี่ณรงค์รับไปแล้วสวยมากเนี่ย โตเริ่มทำรากรอบใหม่แล้วรอบสองแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ณรงค์รับไปนะครับพี่ณรงค์บอกว่าฝากตัดแต่งให้ด้วยนะครับนี่ นะครับก็เริ่มแล้วขยับนี่ไอ้รากเส้นนี้ที่ขวางอยู่บางโตไม่ได้ตัดนะนี่บางโตขยับมันออกเนี่ยเห็นเปล่าค่อยๆค่อยๆยังไม่ได้ยังไม่ได้เอาอะไรมาล้างเดี๋ยวล้างเดี๋ยวเอาน้ำมาฉีดแล้วก็เดี๋ยวเรียงรากอีกทีหนึ่ง นะครับนี่ที่มันขวางอย่างเงี้ยไม่ได้ขวางอย่างนี้ไม่ได้ต้องไล่รากลงมา เนี่ยครับเนี่ย เริ่มเริ่มค่อยๆทำแล้วค่อยๆทำอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่ณรงค์ก็จะมาเอาไปดูแลต่อ นี่ สวยมากอันนี้สวยมากสวยจริงอยู่ในกระถางมังกร มังกรทองหูเก่าโบราณหยินหยางด้วยนะ เสียบแปดด้วยพี่ณรงค์เขาเห็นไงว่าเนี่ยเสียบแปดเหมือนกันแล้วอันนี้เป็นหยินหยางเหมือนกันแล้วเป็นมังกรทองเหมือนกันพี่ณรงค์บอกจัดมาให้พี่หน่อย นะครับผมบางโตก็จัดให้สองสี่ แปดเอออันนี้เสียบแปดบางโตนึกว่าเก้านะเนี่ยแปดแฮะ สองสี่หก สองสี่หกแปดเออ เข้าทรงมากเลยหยินหยางทรงมันมันไม่ใช่บังเอิญนะ มันถูกเซตไอ้ต้นเนี้ยจริงๆอ่ะไม่ได้จะไม่ได้ลงกระถางตรงนี้ด้วยจะไปลงกระถางนู้น เออแต่ว่า กระถางใบนี้มันว่างอ่ะก็เลยบอกน้องชายว่าเอาลงอันนี้แหละง่ายดีใกล้ด้วยทำง่ายนี่ตอนแรกจะมาลงอันนี้ พอถอนไม้ไปแล้วก็จะเอามาลงอันนี้ เพราะว่ามันง่ายมันมันอะไรมันสะดวกกว่าเข้ามาแล้วเห็นแต่ว่า น้องก็บอกว่าเออกระถางใบนี้ก็ยังอยู่นะสวยดีอะไรอย่างเงี้ยว่างด้วยบางตัวก็เลยเอามาลงพอลงละ กระถางมันก็เป็นเนี่ยหยินหยาง เอาความเชื่อนะเอาคือนี่ ไม้ก็เป็นหยินหยางคือแปด คือเลขแปดอะเลขแปดหมดเลยแล้วกิ่งก็ไม่ได้ว่าแตก แตกแบบอะไรนะก็คือถูกเซตมานี่สามเดี๋ยวบางโตดูอีกหน่อยว่ามันจะเป๊ะไหมสามหก เก้าสิบสองสิบห้าสิบแปดยี่สิบกิ่งโอ้ตัวเลขคู่หมดเลยเว้ย เออแปลกดีเว้ย ทุกอย่างไม่มีความว่าบังเอิญนะทุกอย่างมันถูกเซตมาเรียบร้อยแต่ว่าบางคือจะจะพูดไปยังไงอะก็ มาพอดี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 ทุกอย่างพอดีพอดีตรงนี้หมดเลย ก็พี่ณรงค์เขาดูอยู่นะครับบางโตก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกก็แค่อย่างเงี้ยคือบางโตถึงบอกบางโตไม่มีความเชื่ออะไรพวกนี้หรอกแค่ว่าสวยแล้วก็ถามว่างก็ลงไปถางเก่าๆสวยดีแต่คนที่เขาแบบ มีรายละเอียดกับชีวิตแล้วอะพร้อมทุกอย่างแล้วแต่ว่าหารายละเอียดเพิ่มหาอะไรที่มันเพิ่มเติมเสริมความมีสง่าราศีให้ตัวเขาเขาก็จะมองแต่ละต้นแต่ละต้นแต่ละต้น พี่ณรงค์ก็เลยทักมาบอกว่าต้นเนี้ยมันลักษณะดีมากเลยนะนั่นนี่มันลากสายน้ำใช่บางโตบอกก็ทำแบบนั้นแหละเขาบอกแล้ว กระถางก็ใช่ด้วยบางโตก็งงกระถางอะไรมันก็เป็นกระถางมังกรเขาบอกว่าเป็น เป็นหยินหยางพอดีเลยหน้านั่นน่ะ บางโตก็คิดไม่ได้คิดอะไรเขาก็ถามบางโตว่าเสียบกี่เอ่อกิ่งใหญ่อะมีกี่กิ่งตอนแรกบางโตนึกว่าเก้าบางโตก็บอกเขาเก้าเขาบอกว่า ไม่ใช่แปดหรอบางตัวก็บอกไม่แปดก็เก้าเขาบอกบางตัวก็เลยมาดูแปดเขาบอกโอ้โหตรงตรงเลยเป๊ะเลยนะครับหยินหยางก็คือเนี่ยแปดเลขแปดหมดเลย ก็คือเป๊ะเลย แล้วมังกรเป็นมังกรลายเก่าอันนี้เก่าจริงนะคือมังกรตัวใหญ่ มังกรตัวใหญ่ขามองไม่ค่อยเห็นมังกรตัวใหญ่มังกรนานแล้วนี่กระถางใบนี้ต้องอายุเกินสิบปี เกินแหละเกินเนี่ยตาหายหมดแล้วนะครับนี่แล้วก็ลายนี้ก็ไม่มีใครทำแล้วนี่นี่ส่วนใหญ่มังกรรุ่นใหม่ๆก็จะเป็นนี่ เป็นลูกแก้ว <coughs> เป็นลูกแก้วหมดเลย มีไหมเนี่ยเขาจะเป็นลูกแก้วเห็นไหม เป็นลูกแก้วขนาดใบเนี่ยเขาจะเป็นอันอันนี้มีมีลูกแก้วไหม อ่าไม่มีไม่มีอันนี้เป็นอ่าไอไอใบนี้ก็อีกตัวหนึ่งนี่มังกรกลับหัว <laughs> นี่มังกรกลับหัว นี่ นี่ อันนี้เฉพาะกิจเหมือนกันนี่มังกรกลับหัวนี่ เออเขาจะเป็นลูกแก้วหมดเลยจะมีหยินหยางกระถางเดียวนะครับ แค่นั้นแหละ อ๋อก็ดูเด็เนี่ยกระถางมังกรเนี่ยเนี่ย ใบรุ่นใหม่ตัวมันจะเล็กเนี่ย มีใบเนี่ยน่ะเนี่ยตัวใหญ่มังกรตัวใหญ่ เนี่ยอันนี้เก่าจริง เนี่ยเก่าจริงตาเตอจะหลุดหมดแล้ว นานจัดตาหลุดหมดแล้ว นานมาก เก่าจริงมังกรตัวใหญ่นี่มีสี่เล็บ อันนี้มังกรกลับหัวเออนี่สวยดีแฝดสาม ทุกอย่างมันไม่มีบังเอิญนะมังโตวางลงไปมันได้แบบนี้พอดีนะครับมังกรกลับหัวนะเนี่ย ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยนี่ ดูดิ อ่าเป็นแบบลีลามังกรกลับหัวโจรทะยานนะเอาดิเอากับมันดิ คนปั้นนี่เขาศิลปะมากเลยนะครับเนี่ยเรื่องศิลป์สี่ครับก็ อยากได้กระถางอะไรที่มันวิสมาหลามีรายละเอียดสูงสูงแปลกๆหรือว่าเป็นลายที่มันไม่แปลกหรอกแต่ว่ามีความเป็น ศิลปะ เรื่องศิลป์สี่ครับมีอะไรให้เลือกเยอะนะครับเข้าไปดูได้เลยใน Lazada ก็มีขายไปดูที่ร้านก็ได้แต่ขับรถไกลหน่อย นี่ก็สวย อันนี้เป็นดอกขาวดอกขาวที่เป็นสามชั้นนะอันนี้เป็นกิ่งของตอที่มันไม่ติดบางตัวยังไม่ได้แก้กิ่งเลยใครจะเอาต้นนี้ก็ขอ สองพัน นะครับแล้วก็นี่เป็นดอกขาวดอกใหญ่ อันนี้ก็ขอ สองพัน นะครับนี่ ก็ค่าส่งก็ต้นละสองร้อยนะครับ ก็ใครเอาทั้งสามต้นบางตัวก็ขอแค่ สามพัน ค่าส่งก็ตามนั้น นะครับอันนี้พี่จิมจิมให้ส่งไม้วันไหนก็บอกบางโตทีนะ นะครับอันนี้ก็ สี่พัน เนาะต้นใหญ่ดอกมาแล้วอันนี้ดอก อะไรอะมามาลุ่งๆแดงพญาเพิ่มทรัพย์เนาะเนี่ย อันนี้เป็นแดงดอกใหม่นี่ของพี่จิมจิมนี่สามต้นนี้สองพันห้าหกต้นห้าพันอ่ะเนี่ยมีสามต้นนู้นอีกต้นใหญ่ๆ เนี่ยหกต้นห้าพันใครจะเอาทักมาส่งฟรีด้วย แล้วเมื่อเช้าใครสั่งยักษ์ดำมึงโตมึงโตจำไม่ได้เออมีชฎาเพชรสี่ต้นเดี๋ยวจะคัดให้พี่ นี่ ดำจริงไม่ได้ดำโม้ไม่ไม่ต้องเอาน้ำมาฉีดแล้วให้มันดำนะไม่ต้องนี่ ไม่ต้องเอาน้ำฉีดเลยแห้งๆเลยครับดำแห้งๆนี่แหละ อันไหนมันเบ่งตัวเร็วมันก็ดำน้อยหน่อยนี่เห็นปะนี่เบ่งตัวเร็วดำน้อยหน่อย อ่าอันไหนผิวหนาก็ดำมากหน่อยไม่ต้องเอาน้ำฉีด นะครับแห้งๆเห็นเห็นเลยเนี่ยนะครับดำจริง นะครับอันนี้ก็ต้นละสามร้อยค่าส่งก็หกสิบเนอะสามต้นพันไอ้สี่ต้นพัน สี่ต้นพันค่าส่งก็แปดสิบบาทนะครับ อ๋ออันนี้ไม่ขายแล้วไม่พูดถึงนะครับไม่ขายแล้วไม่ขายแล้วนะครับบ้านนาไม่ขายแล้วเนี่ยเอามาขึ้นแบบนี้หมดเลย เนี่ย เพราะว่า จะให้เขาใหญ่แล้วนะครับเลี้ยงอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่โตสักทีมันโตช้านะครับเพราะว่ากระถางที่ทำมาหากินเขาน้อย ลงกระถางก้นลึกเลยครับนี่เป็นไง สวยไหมนี่บรรณานะเนี่ยดูทรงนี่กิ่งกระชับนี่ แล้วก็เอากิ่งตอราชินีขึ้นมาต้นหนึ่ง นะครับก็ใช้ได้นะครับก็ต้นนี้เปิดหน้าสี่ด้านพี่ณรงค์ก็เอาไปแล้วเหมือนกันนะครับพี่ณรงค์นี่เขาเขาไม้แต่ละต้นของเขาจะมีลักษณะ นะครับนี่ เปิดหน้าสี่ด้านต้นนี้ นะครับจะเอาฝั่งไหนเป็นหน้าไม้ก็ได้แต่บางโตให้ฝั่งนี้เป็นหน้าไม้เพราะมันเป๊ะสุด ครับนี่เปิดหน้าสี่ด้านพี่ณรงค์เอาไปแล้วนะครับนี่ นี่ นะครับนี่นะครับ มันมีดีมันมีดีเนี่ย ใครชอบก็ทักไปนะครับไอ้ต้นนี้ก็ขอหกพัน นะครับนี่ ลักษณะดีทรงดี เอ๊ะ ตัวนี้เท่าไหร่อันนี้ขอห้าพันอ่าอันนี้ขอห้าพันนี่ลักษณะดีกิ่งก้านดี ทรงดี อ่านี่นี่ก็เหมือนกันอันนี้ทรงสวยมากอันนี้ก็ขอเจ็ดพันนะเนี่ยดูลักษณะเขาดิ ก็เป็นทรงเรือโบราณแต่กิ่งน้อยกว่าแต่ว่าทุกอย่างมันจะแบ่งเป็นช่องไฟช่องไฟช่องไฟเห็นแบบเป๊ะ นะครับเป๊ะๆเลยนะครับเตี้ยแป๊กนะครับเอาไปขึ้นกระถางแปดสิบได้แล้วนี่พุ่มนี่กระถางหกสิบนะพุ่มนี่เลยละ นะครับนี่ตรงโตมองไม่เห็นนะ นี่ อันนี้ขอห้าอ้าวขอหกพันอันนี้สี่พัน อันนี้ห้าพันนี่อ่า บรรณาก็นะครับสองสามต้นนี้ก็ต้นละสี่พันอันนี้สองพัน นะครับอันนี้ก็สี่พันนี่ ดอกเริ่มมาแล้วนะครับสวยนะครับบานน้อยเพราะว่าอากาศไม่ดีนู่น อ่า เจ็ดสีเจ็ดศอกต้นนี้ขอพันห้าค่าส่งหนึ่งร้อยต้นนี้ขอสองพันค่าส่ง หนึ่งร้อยอันนี้ขอพันห้านะครับก็อันไหนขายถูกได้ก็ขายถูกแล้วก็ ยักษ์ญี่ปุ่นนู่นดูดอกมาแล้วนะครับนี่ต้นละสี่พันต้นละสี่พันต้นละสี่พัน นะครับดอก แดงพญาเพิ่มทรัพย์อ่ะ จะถูกจะแพงแดงๆไว้ก่อน จริงๆนะครับเนี่ย จะถูกจะแพงแดงๆไว้ก่อนเลยดูดิ เห็นแค่แดงก็แดงเป็นกิโลแล้วดูให้ดอกเนี่ยถ้าอากาศอย่างเงี้ยโอ้โหมันจะมาเต็ม มาดีเนี่ย สามต้นนี้ต้นละสี่พันค่าส่งต้นละสามร้อยใครรับไม้สูงใหญ่อะไม้ต้นสูงใหญ่ที่บางโตบอกต้นละสี่พันอะใครรับสามต้นบางโตขอหมื่นเดียวค่าส่งก็เอามาให้มาให้บางโตหกร้อยแล้วก็มีต้นนี้ที่บางโตทำไว้ อันนี้เฉพาะกิจเลยนะครับเป็น มีม่วงดำ นะครับแล้วก็มีเหลืองระฆังทองเนาะแต่เหลืองระฆังทองรู้สึกว่าจะติดอยู่สองกิ่งเนาะเดี๋ยวต้องตัดตัดอะไรออกนี่ต้นนี้ขอห้าพันนี่ทรงลักษณะ แนวบอนไซร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่หน้าไม้บางตัวให้ฝั่งนี้เป็นหน้าไม้นะ จริงๆต้องตัดกิ่งนี้ออกมันจะเห็นชัดเลยเห็นไหมแต่ไม่ตัดเสียบไปแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวตัดสองกิ่งนี้ออกหรือใครจะเอาด้านนี้เป็นหน้าไม้ก็ได้นี่แต่ด้านนี้หน้ามันหุบ นะครับแต่ด้านนี้จะชัดกว่า แต่หน้าตรงนี้มันหุบ ก็ให้เป็นหลังไม้ไปนี่เดี๋ยวต้องตัดสองกิ่งนี้ออก นะครับก็ทำสองกิ่งนี้เป็นหน้าไม้นี่เห็นไหม ฝั่งนี้ก็หุบแต่ว่ามันน้อยกว่าสวยกว่าฝั่งนี้สวยกว่า นะครับนี่ใครชอบก็ทักมาอันนี้ขอห้าพัน ใหญ่โตมโหระทึกขอห้าพันเนี่ยสามต้นเนี้ยสองพันห้าเนี่ยหกต้นกับฝั่งนู้นอ่ะอีกสามต้นเนี่ยก็ขอห้าพัน นะครับขอค่าอ้าวส่งฟรีส่งฟรีนะครับนี่นี่ขอห้าพันนะต้นนี้ เฉพาะกิจ แล้วก็อันนี้เป็นยักษ์ซาอุเนี่ย อันนี้มีสามสีมีเหลืองเพิ่มทรัพย์ตัวดั้งเดิมนะครับแล้วก็มีแดงลูกไม้นี่ตรงนี้ดอกเล็กๆแดงเป็นกระจับ แล้วก็มีอะไรอีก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 อย่างหนึ่งก็ไม่รู้ตัวจำไม่ได้ใหญ่มากอันนี้ไม่เคยยกไปไหนเลยเนี่ย ใหญ่จัดนี่ ใหญ่แค่ไหนดูดิเขย่าต้นไม้กระถางสะเทือนอ่ะ ไปคิดเอาแล้วกันอยู่ในดินเนี่ยเกินครึ่ง แล้วก็ เพชรอีสาน สวยใช้ได้นะครับอันนี้ลูกค้า ฝากไว้นะครับเดี๋ยวเขามาเอานะครับนี่นี่เพชรอีสาน สวยมาก แล้วก็นี้ก็หน้าวัง นะครับ นี่เป็นไม้เพาะเมล็ดของบางตัวเห็นปะให้ Golden Flower ดอกมาเลย ตอนแรกไม่มีอะไรยืนโง่นะ Golden Flower เนี่ยตรงเนี้ย น้องบอกว่าอุ้ยมันเน่านะอะไรเงี้ยปล่อยเนี่ยมันเขาก็รักษาตัวเขาเองไปเนี่ยแห้งเรียบร้อยหายดีแล้วเดี๋ยวรากเขาก็แทงใหม่ ตอฮอลแลนด์อ่ะไม่มีอะไรมากหรอกก็อยู่ไปนี่ครับอันนี้เป็นแดง อุดมสุข เป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับก็วันนี้มีมานำเสนอเท่านี้นะครับชอบอันไหนแบบไหนก็ทักทายมานะครับและนี่รอดอกรอดอกนะครับเนี่ยก็มีขายเนี่ยนี่ไม้มาจากเขต นะครับก็ตอนนี้ก็ลูกค้าเริ่มรู้จักก็คือจะไปซื้อที่เขตแล้วนะครับจะไปซื้อที่เขตก็เนี่ยขายถูกๆนะครับก็เนี่ยพอเอากลับมาบางตัวก็ขายปล่อยไปถูกๆเลยไม้พวกนี้มันก็รู้อยู่พอเปลี่ยนกระถางราคามันไม่ใช่ต้นละห้าร้อยแล้ว นะครับก็ไปดูที่เขตเอาแล้วกันราคาก็อยู่ตรงนู้นนะครับพอกลับเข้ามาในร้านบางโตแล้วก็บางโตถือว่าปล่อยปล่อยออกไปเลยเพราะว่า ก็ไปโชว์ตัวเรียบร้อยแล้วนี่ก็ใครจะเอาไปดูแลต่อก็เอาไปเนี่ยสามต้นนี้ขอพันสองค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับเนี่ย นะครับใครจะเอาไปดูแลต่อก็เอาไปนะครับต้นเดียวห้าร้อยนะค่าส่งหกสิบ นะครับจริงๆขายที่เขตก็รู้อยู่ต้นเท่าไหร่เจ็ดร้อย นะครับก็ขายแค่นี้แหละนะครับเพราะว่าเปลี่ยนกระถางแล้วแต่ว่า เอาไงอ่ะก็คือบางโตมาแล้วมาเอาก็เอากลับมาแล้วเนี่ย หกต้นห้าร้อยค่าส่งหกสิบสี่ต้นห้าร้อยค่าส่งหกสิบ นะครับไม่มีอะไรมากนะครับมีแค่นี้นะครับใครชอบอะไรแบบไหนก็ทักทายมาสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวไม้ไซส์รองอ่ะสวยๆเลยนะเนี่ย สิบต้นสองพันเนี่ยค่าส่งสองร้อยเนี่ยไม้ไซส์รองเนี่ยดอกกำลังมาสวยมากแล้วพวกนู้นก็เป็นต้นที่เก็บไว้โชว์ นะครับไม้ใหญ่ก็มีเยอะนะครับนี่ กี่นาทียี่สิบเอ็ดนาทีนี่ยักษ์ซาอุต้นนี้ เนี่ยใครจะเอาโคตรจะใหญ่เลยเต็มกระถางหกปี๊บเนี่ยขอสี่พันข้างหลังก็ขอสี่พันอันนี้ขอสองพัน ดอกมาดีสวยใช้ได้นะครับใช้ได้นี่พรุ่งนี้ทยอยดอกมาถ้าอากาศแบบเนี้ยดอกมาดี นะครับถ้าอากาศสวิงแบบที่ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งโอ้โหไม่ได้เรื่องเลยนะครับดอกเสียหมดนี่ เพชรพันล้านกระถางเมตรห้าสิบ นี่อันนี้ต้นหนึ่งเพชรพันล้านกระถางเมตรห้าสิบอันนี้เพชรบ้านนานะครับอันนี้ต้นแม่ นี่ กิ่งก้านใบดอกเป๊ะนะครับอันนี้เป็นกิ่งตอนนะไม่ไม่ได้เพาะเม็ดเพาะเพาะเม็ดไม่มีเพาะเมล็ดเป็น เอฟ วัน นี่ราชินีสายคงประทาน นะครับสวยใช้ได้นะครับ แล้วนี้ก็ยังขายอยู่นะนี่ สามต้นนี้ เอาใครจะเอาเอาไปนี่มึงโตเคยขายไว้พันสองใช่ไหม เอานี่นี่หลายวันละนานจัดนี่ขอพันเดียวลดไปอีกสองร้อยไปเอาค่าส่งมาร้อยหนึ่งต้นแม่งโคตรใหญ่เลยเนี่ย นะครับอันนี้เป็นชมพูผีเสื้อใช่ไหมอันนี้เป็นแดงดอกใหญ่ๆและอันนี้เป็นชมพูตัวนี้ นี่นี่นี่ สวยเนาะ สามต้นนี้ขอพันเดียวเอาค่าส่งมาร้อยเดียวนะครับอันนี้ก็รอดอกนี่ ดูโขดดิเร่งเลยนะครับนี่กระถางสิบหกเต็ม นี่ก็สวยใหญ่รอดอกรอดอกนะครับเอาไม้มาโชว์รอดอกนี่ก็อีกต้นหนึ่งนี่ ทรงสวยๆนี่มีขาว ขาวแดง แล้วก็อะไรอีกด้านหนึ่งนี่นี่ม่วงดำมั้งนะครับนี่รากสวยมากนี่ก็กระถางสิบหก ชอบอันไหนก็ทักทายมา สำหรับวันนี้ก็อ่ะโป๊ยเซียนโป๊ยเซียนกระถางสิบเอ็ดนิ้วต้นนี้ขอสองร้อยค่าส่งแปดสิบ อันนู้นขอสามร้อยค่าส่งแปดสิบส่งทั้งกระถางนะรับทั้งสองต้นนี้ ขอห้าร้อยค่าส่งก็แปดสิบเหมือนกันไปทั้งกระถางไม่มีถอน นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ